ก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนเขาก็เลยเก็บเอาเงินเนี่ยน่ะมาถ่ายที่นา เพราะว่าเขาคิดไม่ออกว่าเขาจะเอาเงินที่ไหนมาถ่ายที่นาเพราะว่า เขาจะเดินยึดที่แล้วเขาก็เลยไปผูกคอตาย ตรงนั้น นั่นแหละครับก็คือ พอลูกศิษย์เขารู้ว่าอ้าวเงินนี้มาช่วยคนที่กำลังจะผูกคอตายเนาะ เขาก็เลย บอกว่างั้นไม่เอาละอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกลูกศิษย์เขาจะเอาเงินเขาบอกว่าที่ไหนได้ คือหลวงปู่สวงเขารู้ล่วงหน้าเลยว่า ทางที่จะผ่านเนี่ยมันก็คือมีคนที่กำลังจะฆ่าตัวตาย เพราะต้องการเงินประมาณนี้ประมาณเงิน40,000อะไรเงี้ยเพื่อที่จะเอามา หนูนับถืออ๋อครับผมเหมือนกันนะครับผมก็นับถือหลวงปู่สวงนะครับ ก็คือ เขาก็เลยได้เงินตัวนั้นเพื่อที่จะมาถ่ายที่นาเขาแล้วก็ได้ ชีวิตเขาก็เลยไม่ต้องตายไม่ต้องไปถูกคอตายตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องเล่าแบบคร่าวๆนะเล่าแบบที่จำได้นะครับอาจจะไม่ตรง 100% นะครับ แต่ก็คือได้ศึกษา ประวัติของหลวงปู่สวงมา บ้างเป็นบางส่วนนะครับ แต่ว่าหลวงปู่สวงเนี่ย ก็คือเป็นพระสงฆ์ที่ไม่สะสม ไม่ก่อสร้างมีแต่ให้แต่สร้างให้กับคนอื่นตัวเองไม่นั่น ไม่ใช่ว่ามาทำวัดใหญ่โตมโหฬารเหมือนที่เขาอื่นเขาทำกันอะไรเงี้ยหลวงปู่สวงท่านก็ไม่ได้ทำตรงจุดนั้น แต่อยู่ ท่านอยู่ยังไงท่านก็อยู่ได้ มีแต่ให้กับให้ค่ะใช่ใช่ใช่ พอดีตอนเช้าบ่าวเมืองน่านนะพี่ อรุณญา วันนี้บ่าวเมืองน่านมาแอวไก่ท่านไม่รับเงินใช่ใช่ แคปได้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากได้รูปนะครับ แคปไปได้เลย นี่ รูปวัดหลวงปู่สวงนะครับ เดี๋ยวผมขออีก3 นาทีเดี๋ยวผมลงไลฟ์นะเดี๋ยวจะไปหาข้าวกินกันก่อนเดี๋ยวจะไปทำงานต่อนะครับ พอดีอันนี้ก็คือมาช่วย มาอะไรอะ รับเพื่อนมาเฉยๆ <coughs> ก็ ถ้าใครได้ศึกษา วันหน้ามาเล่าไมเนอร์ขายของก่อน <laughs> ปิจิรวรรณ <laughs> คือผมก็ศึกษามาแค่คร่าวๆนะแต่ว่าประวัติท่านอะเยอะมากเลยนะ มีแต่คนเขาบอกมีแต่คนเข้าไปหาแบบว่าแล้วหลวงปู่สวงท่านก็แต่งตัว อันนั้นอ่ะ คือท่านไม่ได้แบบว่าใส่ชุดอาภรณ์ ที่แบบสวยๆใหม่ๆท่านก็แต่งตัวแบบธรรมดาก็ ผ้าอะไรผ้าจีวรผ้าอะไรก็ไม่มีก็ใช้ผ้าที่มันทิ้งๆขว้างๆ ใช่ไหม แล้วท่านก็อยู่ตาม ท้องไร่ปลายนาอะไรอย่างเงี้ย เวลาท่านไปที่ไหนท่านก็จำวัดคุณทำงานอะไรคะเห็นไปชลบุรีบ้านเราเอง <laughs> ทำงาน รับจ้างอะครับรับจ้างทั่วไปใครจ้างทำอะไรก็ไปหมดเลยก็ ไปชลบุรีวันก่อนก็ได้งานไปแถวใกล้ๆแถวนั้นได้งาน ไปส่งของใกล้ๆแถวนั้นก็เลยแวะเข้าไปนะครับ ก็แล้วแต่ใครจ้างอะไรก็ไป <coughs> มันเป็นแบบยังไงอะ เขาเรียกอะไรอะ <laughs> ไม่ได้ทำงานประจำไม่มีงานประจำ อีกอย่างหนึ่งอายุก็มากแล้วมาทำงานแบบทำงานบริษัททำงานประจำนี้มัน ลำบากนะ คือ จะให้เข้ากะเข้าเวรทำงาน นั่นทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะ คือ ผมเริ่มทำงานแบบไม่เป็นลูกจ้างใครมาตั้งแต่ประมาณปี49อะครับ48 49อะครับ แล้วจนถึงวันนี้ก็เลยจะให้ไปทำงานบริษัทไปทำงานเป็นลูกจ้างนี้มันยากนะ มันยากที่จะทำแล้วนะ